ผักอีตู่หอมๆมาแต่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง สาวตุ้มก็สิล้างแล้วก็สิผึ่งไว้เนาะ พอมันแห้งแล้ว เอากระดาษทิชชู่ กระดาษอันทิชชู่ซับๆออก ซับแดด เออซับน้ำนะ ให้มันแห้งแล้ว สาวตุ้มก็สิ เอาใส่หูดใส่อันเด็ดใส่อันถุง ไว้ถ้าแกงไว้ถ้าอ่อมเนาะพี่น้อง เพราะว่ามาฮอดพี้แล้วคือบอกหั้นล่ะว่า มูลค่ามันมหาศาลแท้เดะ มูลค่าหลายเนาะ เก็บเมี้ยนเอาแล้ว เพราะว่า อยู่บ้านเรามันบ่อึดบ่อยากว่าแต่ดู แม่นบ่ดูไปซื้อเอาตลาดก็ถูกถูกเยอะแยะมากมายนะ บัดที่มาฮอดพี้แล้วนี่ เวลาเพิ่นเอามาเนาะ เว้าพื้นว่าเก็บมาใหม่ใหม่บ้านเรานี่ มันก็บ่ได้ใส่สารหยังเนาะ เก่งเก่งเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยใส่อิหยังแม่นบ่ล่ะมันก็บ่เท่าใด แต่ว่าคันส่งมาฮอดพี้แล้วนี่ มันต้องเอาแช่สารฟอร์มาลีนสารอิหยังแล้วต่อสารอิหยังเนาะ มันก็จั่งสิสดแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าอันนี้สาวตุ้มเก็บแล้วก็ห่อใส่กระดาษ หนังสือพิมพ์เนาะ มาฮอดพี้ก็ยังสดอยู่แหม บัดนี้สาวตุ้มก็สิล้าง ล้างแล้วก็สิผึ่งเธอไว้นะให้เธอแห้งเอง อันใดบ่แห้งก็สิ เอากระดาษทิชชู่ซับๆออก แล้วก็สิเก็บใส่ถุงไว้ถ้ากินยามอยากนั่นล่ะพี่น้อง กลิ่นมันหอมแท้เดะ หอมดมไปนำหอมไปนำมักหลาย ส่วนผักอั่นใบกะเพรานั่นก็เอาในมันมาสิเอามากาเอา ผักอีตู่นี่มันมีอยู่แล้วนะ ก็เลยเก็บมา มีแต่อันงามงามล้าวมาได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ่เอา เอามาหลายก็อยากได้หลายอยู่แต่ว่ามันอันนั้นอันนี้เนาะ แต่ปานนั้นน้ำหนักก็เกินมาอยู่ ก็สิเก็บไว้ถ้ากินถนอมไว้ถ้ากินเจ้าของล่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ บักพริก บักพริกที่อั่นอยู่มานำแหนมเนาะ สาวตุ้มก็บ่ถิ้มเดะ สาวตุ้มก็สิล้างเก็บไว้ เด็ดขวนมันออก ล้างเก็บไว้ถ้ากินเนาะพี่น้อง มาอยู่พี้ผู้ใด ผู้ใดบ่ประหยัดก็อย่าแต่เจ้านะ แต่ว่าสาวตุ้มนี่ประหยัด ประหยัดกินประหยัดใช้ เพราะว่าสิไปใช้สุรุ่ยสุร่ายมันบ่ได้ดอก สาวตุ้มบ่มีผัวเลี้ยงคือผู้อื่น ผู้อื่นเขาเจ้ามีผัวเขาเจ้าสิใช้สุรุ่ยสุร่ายก็บ่มีปัญหา เรานี่มันนอกจากสิบ่มีผัวเลี้ยงแล้วยังเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ มีเรือพ่วงสองลำเนาะ ก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดอยู่กินอย่างมัธยัสถ์ล่ะ อันใดประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆมาคือมาแพร่ออกของเอามาจากบ้านเฮาของเอามาจากเมืองไทยของเอามาจากบ้านตำแยของสาวตุ้มนะพี่น้องอันนี้คือผักอีตู่เนาะผักอีตู่หรือใบแมงรักไม่ใช่สิใบต้องใบแมงลักเนาะไม่ใช่รอเรือเนาะต้องเป็นลอลิงใช่ไหมใบแมงลักเนาะอืมผักอีตู่ภาษาอีสานวรรณคำก็คือใบแมงลักนั่นเองเนาะสาวตุ้มเก็บเองกับมือเนาะพี่น้องผักอีตู่ผักใบแมงลักว่าซั่นเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวตุ้มเลยเด้อพี่น้องกับการถนอมผักถนอมอาหารไว้ท่ากินยามนั่นเอามาจากบ้านเฮานี่แหละแต่ว่ายังมีหนอน <laughs> สาวตุ้มย่านหนอนย่านแมงบงเห็นนี่ตกสะเดิดเลยเด้อนี่เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปแล้วเนาะสวัสดีและขอบคุณค่ะที่เขามารับชมเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ